แก้ร้อนใน ไอ เจ็บคอ เมื่อมีอาการดังกล่าว สามารถนำว่านกาบหอยมาใช้ต้มกับน้ำเปล่า และอาจเติมน้ำตาลกรวดเพื่อเพิ่มรสชาติ หรือหากไม่ติดรสหวาน เมื่อต้มเสร็จก็สามารถนำมาดื่มได้ทันทีเลยค่ะ เลือดกำเดาไหล ด้วยสรรพคุณของว่านกาบหอยที่มีฤทธิ์เย็น ช่วยลดความร้อนในร่างกาย สามารถนำดอกว่านกาบหอยประมาณ ยี่สิบ ดอก มาต้มน้ำรับประทานค่ะ ทั้งนี้จะช่วยบรรเทาอาการเลือดกำเดาไหลให้ทุเลาลงได้ค่ะ เป็นไข้ตัวร้อน วิธีการลดไข้ที่ดีที่สุดคือการเช็ดตัว เพื่อช่วยให้ความร้อนได้ถูกระบายออกไปค่ะ นอกจากนี้ยังควรดื่มน้ำให้มากเพื่อช่วยรักษาน้ำในร่างกาย ทั้งนี้สามารถนำใบแก่ของว่านกาบหอย สิบถึงสิบห้า ใบ มาต้มดื่มในระหว่างที่มีไข้ ช่วยเป็นการปรับสมดุล ลดอาการไข้ ให้ร่างกายเย็นตัวลงไวขึ้นค่ะ กรดไหลย้อน